สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบ๊ทเปิดที่เว็บร่องช้าง ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บที่โบ๊ทใช้สอนนะคะ มีหัวข้อมาใหม่นะคะ คือ Graded Reading หนึ่ง นะคะ ตรงนี้อยู่ในส่วนของ Beginners นะคะ คลิกเข้าไป มีเรื่องนะคะให้เราฝึกอ่านนะคะร้อยหนึ่งนะคะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ โบ๊ทใช้เรื่องเหล่านี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกฟังด้วย วิธีการก็คือคลิกเข้าไปเลือกเรื่องที่หนึ่งนะ แต่ตอนนี้นักเรียนโบ๊ทอ่านไปเรื่อง สี่สิบ แล้ว พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีตัวหนังสือแล้วก็มีให้ฟังเสียงนะคะ วิธีที่โบ๊ทให้นักเรียนก็คือนักเรียนต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ให้นักเรียนปิดข้อความและเปิดฟังทีละประโยค แล้วก็พูดมาว่านักเรียนได้ยินว่าอะไรโบ๊ทก็จะบอกนักเรียนว่าถูกผิด แล้วก็ใบ้คำบ้าง แปลให้เขาฟังว่าประโยคนี้แปลว่าอย่างนี้ เขาก็จะเดาคำนะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่โบ๊ทสอนนักเรียนให้ฝึกฟังนะ เพราะแบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกฟังเนี่ยในบทเบื้องต้นนักเรียนเขาทำไปหมดแล้วนะคะ เขาก็ทำได้ดีนะคะ แล้วนอกจากจะฝึกฟังแล้วเนี่ย ฝึกอ่านตามก็ได้นะ เมื่อเรา start reading คลิกตรงนี้นะคะ start reading จะมีไฮไลท์ขึ้นมา ดูซิว่าเราจะอ่านทันไหมโบ๊ทลองดูนะ start reading Alicia wakes up at seven A M She opens her laptop. The teacher is teaching through video. Patricia sees her classmates on the screen. The teacher gives an assignment. The students will submit it online. An online class is not the same as in person. Patricia misses her friends. She misses the cafeteria at school. อันนี้ก็คือการฝึกอ่านนะคะ จังหวะให้ตามสีที่ไฮไลท์นะคะ อ่านถูกอ่านผิดไม่เป็นไร อ่านไปก่อน แล้วเราค่อยมาฝึกให้ความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้โบ๊ทก็อ่านคำว่า misses ผิดนะคะ แต่เสียงที่ออกมาอาจจะถูกก็ได้ ตัวโบ๊ทรู้ว่าโบ๊ทอ่านผิด คราวนี้ฝึกฟังสมมุติติ้งต่างว่าเราปิดนะ เราปิดแล้วเราก็เปิดฟังทีละนิดนะคะ
Patricia wakes up at seven A M
Patricia wakes up at seven A M
She opens her laptop.
She opens her laptop.
Teacher is teaching through video.
Teacher is teaching to video. อันนี้คือสิ่งที่ได้ยินคือ to ไม่ใช่ true เพราะฝรั่งบางคนเขาก็ออกไม่ชัดเจน เราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดที่เราจะรู้คำศัพท์ แต่ถ้าคนที่รู้คำศัพท์แล้วก็เข้าใจแปลได้ก็จะเดาได้นะคะ อันนี้เราก็ได้ยินเป็น to ไม่ใช่ true ก็ได้นะ
Patricia sees her classmates on the screen.
Patricia sees her classmates on the screen.
The teacher gives an assignment.
The students.
The teacher gets an assignment. อันนี้โบก็ฟังว่าไม่ได้ดูตัวหนังสือนะ
The students will submit it online.
The student will submit it online อันนี้ที่โบได้ยินนะ แต่ว่าที่โบได้ยินคือ submitted ไม่ใช่ submit it นะ submitted คราวนี้โบก็จะรู้สึกขัดอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ เป็น will แล้วทำไมถึงเป็น submitted past tense ล่ะ อันนี้คือคำถามในหัวตัวเองนะคะ เพราะว่าเราได้ยินเสียงแบบนี้เราไม่รู้ว่าเป็น submit it แต่ว่าได้ยินเป็น submitted นะ
Online class is not the same as in person.
An online class is not the same as in person.
Patricia misses her friends.
Patricia misses her friend.
She misses the cafeteria at school.
She misses the cafeteria at school. นี่ก็เป็นการฝึกฟังนะคะ คุณฝึกฟังด้วยตัวเองได้ คุณซื่อสัตย์ก็ปิดตรงนี้นะคะ อย่าไปมองอาจจะแหงนหน้าไปดูอย่างอื่น อย่ามองตัวหนังสือแล้วก็หัดฟังกดทีละหน่อย อย่างเมื่อกี้บอสก็ทำบอสก็ไม่มองตัวหนังสือเลยนะคะบอสก็ตั้งใจฟังอย่างเดียว เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วเราจะได้ทักษะนะคะ เราฟังไม่ได้ทุกคำไม่เป็นไร แต่เราต้องได้บ้างนะทุกคน แล้วเวลาเราฝึกอ่านนะคะ ถ้าเราฝึกลิงก์คำได้จะดีสำหรับเราตรงที่เวลาเจอฝรั่งที่เขาพูดเสียงลิงก์กัน เราจะเข้าใจ แต่ถ้าเราไม่ฝึกลิงก์เสียงแล้วเจอฝรั่งพูดเสียงลิงก์เราจะมีปัญหา ฝรั่งบางคนก็ไม่ได้ลิงก์เสียงเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ มาอ่านกันอีกรอบนึงนะคะ Patricia wakes up at seven a m. She opens her laptop. The teacher is teaching through video. Patricia sees her classmates on the screen. The teacher gives an assignment. The students will submit it online. An online class is not the same as in person. Patricia misses her friends. She misses the cafeteria at school. เท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนขยันนะคะ แล้วเราจะเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะจ๊ะ บาย สวัสดีค่ะ